สวัสดีครับ สวัสดีน้าๆทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมพามา ตกปลานานะครับเนี่ย เป็นนาน้ำท่วมนะ เดี๋ยวมันต้องเดินไกลนิดนึงครับ นามันติดคลองครับ นาตรงเนี้ย คลองอยู่นู่นเลยครับ นู่นแนวเนี้ย แนวต้นไม้เนี่ย ตรงนิ้วชี้ผมเนี่ย แต่ผมจะเดินเข้าไปนะครับ คือเดินตีสุ่มๆไปเรื่อยๆนะครับ ว่า นาไหนมีตัวนะครับ ถ้าเกิดนาไหนมีตัวก็ตีนานั้นเลยนะครับ โอเคครับผมก็ยังไงเดี๋ยวติดตามกันนะครับว่าวันนี้ จะมีแต้มไหมนะครับปลานา โอเคครับผมไปลุยกัน มีตัวกัดนะ โดนแล้วแต้มแรกมาแล้ว สวยด้วย ก็ไซส์สวยนะครับตัวนี้ ไซส์อ้วนเลยปลานาเป็นปลาช่อน นะครับ ก็ปลานานะครับตัวนี้ กัดกบยาง WJ นะครับ นี่ ลงคอครับ โอเคครับผมแต้มแรกมาแล้วนะครับเช้านี้ ไปครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อว่า วันนี้จะได้กี่ตัวนะ โอเคครับ นานี้มีตัวครับเดี๋ยวลองตีดูเรื่อยๆ โอเคแต้มแรกมาแล้ว สุดยอดครับผม ก็เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ ก็ลมอาจจะแรงนิดนึง ก็เป็นแต้มที่2นะครับ แต้มที่2มาแล้วนะครับ โอ้ปลาช่อนนี้ไซส์อ้วนมากเลยครับ ตรงนี้เป็นนานะครับเป็นนาน้ำท่วมนะครับก็แต้มที่2นะครับกัดกบยาง WJ ครับ เต็มปากเลย แต้มที่2นะครับตัวนี้ โอเคครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันว่า เดี๋ยวตีนานี้อีกทีเดี๋ยวลองดูว่าจะมีตัวอีกไหมแต่ผมว่ามันน่าจะมีนะเดี๋ยวลองตีเรื่อยๆครับ ฝากผลงานด้วยครับกบยาง WJ ครับ เดี๋ยววันนี้ติดตามกันนะครับผมว่านาน้ำท่วมจะได้กี่แต้มนะครับ โอเคสุดยอดครับผม กบยาง WJ ไปลุยต่อครับ แต้มที่3นะครับ ก็ กัดกบยาง WJ นะครับก็คือตรงนี้เป็นนาน้ำท่วมนะครับ ก็คือตีสุ่มๆไปเรื่อยๆนะครับผม เรียบร้อยครับ แต้มที่3กบยาง WJ ดู ปลานาไอ้อ้วนเลยครับ นี่ ยาง WJ นะครับ โอเคครับผมก็ ไปเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับโอเคครับผมกบยาง WJ ครับ โอเคสุดยอดมากครับผมไปหาแต้มที่4กัน
กัดออสเหรอ
ตัวที่4ครับ มาทั้งหญ้าเลยครับตัวนี้ นี่ ตัวที่4นะครับก็ นานี้มีตัวนะครับก็เดี๋ยวผมจะตีนานี้ไปเรื่อยๆนะครับ นานี้ เหมือนปลามารวมครับนานี้ ก็กัดกบยาง WJ นะครับสีเขียวครับตัวนี้ ก็ปลานานะครับไซส์ไม่ค่อยโตครับแต่ว่าอ้วนตับ นี่ โอเคครับกบยาง WJ ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปหาตัวที่5กันวันนี้ก็เก็บไป4แต้มแล้วไปลุยกันต่อครับกบยาง WJ สุดยอด โดนอีก อะไรเนาะ อะไรวะ ตัวที่5นะครับ ตัวที่5มาแล้วมาแล้วตัวที่5โอ้ นี่ครับปลาช่อนนานะครับไซส์อ้วนๆครับดูท้องโอ้โห กัดกบยาง WJ ครับ นาเนี้ยปลากัดดีมากเลย ก็ลองตีดูเรื่อยๆกบยาง WJ ครับปลากัดดีจริงๆครับวันนี้สุดยอดมาก กบยาง WJ ครับ ฮะ คัน เฮ้ยอะไรอ่ะ ตีดิพี่ นี่ไง ผมเอาก่อนแล้ว <laughs> ผมเอาก่อนแล้ว เหรอ โตไม่เห็นช็อตกัดมันกัดลูกปลาอยู่นะเมื่อกี้หันกล้องไม่ทัน ก็เป็นตัวที่6นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ตัวที่6นะครับ เป็นปลานานะครับผม ฝนก็จะมาโอ้ย นี่ครับ กัดกบยาง WJ ครับเต็มปาก โอเคครับผมปลานานะครับผมตัวที่6ครับตัวนี้ เนี่ยฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ โอเค สุดยอดมากครับผมเดี๋ยวลุยต่อครับก่อนที่ฝนจะตก ปลานาสงสัยจะ ได้แค่6แต้มนะครับ ฝนตกแรงมากครับดู กระหน่ำเลยครับ ก็เดี๋ยวไงก็คอยติดตามแล้วกันครับว่าจะมีแต้มเพิ่มเติมไหมนะครับเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่งฝนตกแรงมากเลยไปครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ก็ สวัสดีนะนะครับหลังจากที่ไปหลบฝนมานะครับก็ ฝนหยุดแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุยกันต่อ โอเคครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าวันนี้จะได้กี่แต้ม ก็จัดไปแล้ว6นะครับ หลบฝนอยู่ตั้ง2 ชั่วโมงครับกว่าฝนจะหยุดฝนตกแรงมากเลย ก็ เหมือนเดิมครับเดินไกลมากนู่นนาอยู่นู่นเลยครับ โอเคครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกันว่า หลังจากที่ฝนหยุดจะได้กี่แต้มโอเคครับ ไปเลย ตัวจับนี้ โดน ไม้เดียวเลยครับ ก็เป็น ปลาช่อนนะครับโอ้โหมดกัดมดมาไหนวะ มดบานเลย โอ้โห กัดกบยาง WJ นะครับ โอ้มดบานเลยเฮ้ย มดมาจากไหนวะ โอ้โห โอ้ ไม้เดียวเลยครับรู้เรื่องเลยครับ มีตัวนะครับช่องนี้ นี่กัดกบยาง WJ นะครับก็เป็นแต้มที่7ของวันนี้นะครับ ก็คือหมายนาเนี่ยมัน ฝนมันตกแล้วก็ ช่วงฝนหยุดเนี่ยผมมาตีอีกรอบนึงก็เงียบเลยครับก็เลยหันออกมาหาตีตามคลองข้างทางเรื่อยๆนะครับ โอเคครับผมฝากผลงานด้วยครับกบยาง WJ ครับแต้มที่7ของวันนี้ สุดยอดมากครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อครับ